สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้สิมาตอบคำถามพี่น้องสิมาตอบคำถามที่ อ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสอบถามมาเนาะในช่องทาง YouTube เนาะจ้ะอืมก็จะมีสามคำถามพี่น้องอืมกะผู้ใดสงสัยอยากถามเกี่ยวกับตัวข่อยอยากรู้เอออยากรู้ซุเรื่องนะพี่น้องบ่ว่าแต่ว่าแต่เป็นเรื่อง วีซ่าเรื่องผัวฝรั่ง เรื่องอิหยังก็แล้วแต่พี่น้องสอบถามมาได้เด้อค่ะข่อยก็ อ่ายินดีเนาะที่จะตอบที่อันไหนข่อยตอบได้เนาะพี่น้องอืมมาเข้าคำถามเลยจ้ะ หาก่อนเด้อ เพิ่นกะ ผู้นี้เพิ่นกะ จำชื่อเพิ่นได้เพราะว่าเพิ่นมาคอมเมนต์ข่อยดูพี่น้องอืมเรามาคอมเมนต์ข่อยได้ดูก็ขอขอบคุณหลายๆในคอมเมนต์เนาะอืม เพิ่นถามมาว่า แล้วตอนนี้คิดยังไงกับการเป็นเมียฝรั่งคะอืม สำหรับข่อยเนาะค่ะพี่น้องอืมข่อยคิดว่าการที่ ได้เป็นเมียฝรั่งการที่ข่อยได้มาอยู่จุดนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ ที่ดีขึ้นพี่น้องอืมข่อยแฮปปี้ข่อย มีความสุข กว่าเก่าว่าซั่นเถาะอืมเปรียบเทียบกันกับ การที่เป็นเมียคนไทยกับเมียฝรั่งพี่น้อง เป็นเมียฝรั่งอืมเฮา มีความสุขกว่ามีความสุขณที่นี้หมายถึงว่า มีความสุขด้านอ่า การงานพี่น้องการงานการเงินแล้วก็ชีวิตครอบครัวรวมไปทั้งหมดแล้วพี่น้องอืมถือว่า ดีดีกว่าเก่าทัศนะ ทัศทัศนคติของข่อยคือว่าการได้เป็นเมียฝรั่งถือว่า โชคดีเนาะจ้ะอืมก็บ่รู้ว่าละว่าหลายๆคนที่เป็นเมียฝรั่งจะเป็นแบบใดอืมก็แล้วแต่คนจะแตกต่างกันไปเนาะสำหรับข่อยบ่ได้มีชีวิตที่เลิศหรูอิหยังพี่น้องอืมข่อยก็ใช้ชีวิตจั่งซี้ล่ะอืมธรรมดาธรรมดานี่แต่ว่าข่อยก็มีความสุขอืมข่อยก็มีความสุขใน ในที่ข่อยเป็นอยู่ทุกมื้อนี่พี่น้องอืมข่อยเป็นคนที่ใช้ชีวิตบ่เลิศหรูอิหยังอืมไม่ชอบเที่ยวไม่ชอบปาร์ตี้แล้วก็ของแบรนด์เนมอิหยังนี่ข่อยสิบ่มีเด้พี่น้องอืมเพราะว่าข่อยบ่มัก ข่อยบ่มักข่อยใช้แบบอิหยังก็ได้ข่อยใช้แบบธรรมดาก็ได้ร้อยเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าบาทข่อยใช้ได้หมดพี่น้องของแบรนด์นอกแบรนด์เนมนี่ข่อยเห็นเขาใช้ข่อยก็อืมงามอยู่แต่ว่าให้ข่อยซื้อข่อยบ่ซื้อดอกข่อยเสียดายเงิน <laughs> สำหรับข่อยข่อยใช้ของถูกๆข่อยก็ข่อยเป็นคนใช้ของบ่เปลืองน่ะพี่น้องอืมแล้วก็บ่บ่ติดของแบรนด์เนาะอันนี้ก็บ่ไปเปรียบเทียบกับไผเด้อค่ะอันนี้เว้าถึงชีวิตข่อยข่อยก็เลยมีความสุขณ จุดนี้ที่ข่อยยืนอยู่จุดนี้อืมการที่ได้เป็นเมียฝรั่งถือว่า ชีวิตแตกต่างกันหลายอืมแตกต่างกันหลายกับเมื่อก่อนมากๆนะพี่น้องทุกอย่างทุกเรื่องเนาะจ้ะอืม พี่น้อง คำถามที่สอง เอาแบบรวบรัดตัดตอน เพราะว่าถ้าจะอธิบายลึกไปนี่ มันก็จะยาวเนาะ คำถามที่สอง เคยออกเดทกับฝรั่งคนอื่นไหมคะ ก่อนที่จะเจอกับสามีคนปัจจุบันเนาะ เคยค่ะ เออ ข่อยเคยออกเดท ผัวข่อยเป็นคนที่สามพี่น้อง อืม ผัวข่อยคนนี้เป็นคนที่สามออกเดทครั้งแรก ประสบการณ์ครั้งแรกเลยนี่คือว่าเข้าเว็บไซต์หาคู่ใหม่ๆเลยล่ะ ยังบ่ได้มีความรู้เรื่องฝรั่งภาษาก็เว้าบ่เป็นจ้ะพี่น้อง อืม เขาเขาเว้าคำว่าจ้ำข่อยก็บ่รู้เรื่อง จ้ำอิหยังวะจ้ำ จ้ำแจ่วจ้ำปลาแดกบ่ ข่อยก็คิดจั่งซี้แหล้ว จ้ำมันหมายถึงว่ากระโดดเนาะ อืม ภาษาอังกฤษมันจะหมายถึงว่ากระโดด อืม เพราะว่าตอนนั้นไปเดินสระน้ำเขาบอกให้ข่อยจ้ำ อืม เขาว่าอิหยังวะ จ้ำ ข่อยบ่รู้เรื่องพี่น้อง อืม แค่คำง่ายๆข่อยก็บ่รู้เรื่อง ออกเดทครั้งแรกโดนเทจ้า <laughs> โดนเท เพราะว่าเขาบ่ชอบเฮา อืม ก็ผิดหวังน้ำตาตกในตกในยางคอตกเมือบ้าน อืม ออกเดทคนแรก คนที่สองก็ อ่า พ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่ ต้องเอิ้นพ่อใหญ่ว่าเพิ่นอายุหลาย พ่อใหญ่ อเมริกา อยู่อเมริกาคือกัน อืม สมัยแต่กี้ก็ยังบ่ได้ ประสบการณ์ยังบ่หลายเดะ ออกเดทสองครั้งประสบการณ์คือว่ายังบ่ได้หลาย ออกเดทครั้งแรกเนี่ยไปอยู่กับเขามื้อเดียว อืม บ่หม่อมมื้อซ้ำ อืม โดนเทเลยเมือก่อน ครั้งที่สองพ่อใหญ่อเมริกา อืม พ่อใหญ่อเมริกา คนนี้จริงจังพี่น้อง อืม เพิ่นจริงจังกับข่อย แต่ว่า ข่อยก็ บ่ได้จริงจังกับเลาดอก เพราะว่า เลาอยู่หลายเนาะ เลาอยู่หลายแล้วก็ไปเบิ่งตัวจริงมันแตกต่างกับโปรไฟล์น่ะพี่น้อง โปรไฟล์เลาสิเอาลงเอารูปตั้งแต่สมัยเลาเป็นพระเจ้าสามเหาลงไป สามหำสี่หำลงไป หล่อว่าซั่นเถาะ เออ หล่อ อู้ดูดี พอโตจริง แต่ว่าก็รู้อยู่ว่าเลาก็บอกอายุเลาส่ำนี้ส่ำนี้นะ แต่ว่าข่อยก็เข้าใจคิดว่า ฝรั่งเนาะมันจะบ่เฒ่า เออ เขาจะ เขาเจ้าจะบ่เฒ่า เขาเจ้าจะดูดี เออ ข้อยคิดว่า หกสิบสองปี สมัยนั้นเนาะ สองปีที่แล้ว หกสิบสองปี ก็เออโอเคว่ะ อืม พอมาเจอตัวจริงพี่น้อง บ่เคยวิดีโอคอลจ้ะ อืม นัดไปเจอเลย เพิ่นไปหาข่อยโดยเฉพาะเลยอยู่เมืองไทย พอมาเจอตัวจริงพี่น้อง ข่อยรับ เลาเฒ่า เออ ข่อยเว้าตามตรงข่อยก็รู้สึกผิดอยู่ดอกนะตอนนั้น แต่ว่าคนมันบ่มักอะ เฮ็ดจั่งใดก็บ่มักเนาะ แม่นบ่ เลาเลาเฒ่าแรงพี่น้อง เลาเฒ่าจนแบบ หนังเหี่ยวหมดเลยเดะ หัวล้าน หัวก็ล้านจั่งซี้นะ ก็เลย คุยกันสักพัก อืม กลับมาจนเลาสิยื่นวีซาให้มาเดะพี่น้อง อืม ก็เอาไปเอามาก็เลยได้เลิกกันเนาะ อันนี้ก็ เลิกกันไป เออ ข้อยก็หาคนใหม่บัดทีนี้ หาคนใหม่ก็มาพ้อผัวข่อยคนนี้ อืม หาก็หาในเว็บไซต์หาคู่ล่ะ ก็จั่งมาพ้อผัวคนนี้ คนนี้ก็จริงจังนะพี่น้อง อืม ก็ทั้งหมดที่ออกเดท ผัวข่อยเป็นคนที่สาม อืม เป็นคนที่สามจ้ะ เออ บัดนี้คำถาม คำถามสุดท้ายเนาะจ้ะอืมเพิ่นว่าอ่าบ่ถามดอกว่าเจ้าเคยทำงานอะไรมาแต่จะถามว่าเจ้าคือได้มาเมืองนอกเมืองนาเพราะว่าข่อยก็อยากไปคือกันเด้อแล้วได้ทำงานเก็บเงินได้จั่งใดเก็บเงินเก่งได้จั่งใดนั่นล่ะคือคำคำถามเนาะจ้ะเนาะอืมสิมาเว้าสู่ฟังว่าข่อยมาเมืองนอกเมืองนาได้จั่งใดเนาะจ้ะอืมข่อยก็ครั้งแรกที่ได้มาเมืองนอกกับประเทศอเมริกาเลยจ้ะแล้วก็ครั้งแรกที่เคยขึ้นเครื่องบินเนาะข่อยบ่เคยขึ้นเครื่องบินเด้พี่น้องสมัยอยู่เมืองไทยอืมก็มีปัจจัยหลายๆอย่างที่บ่เคยขึ้นเรื่องเงินแหน่เรื่องบ่มีประสบการณ์ก็บ่กล้าขึ้นบ่กล้าไปเลยน่ะที่สำคัญเรื่องเงินจ้ะมันแพงไปรถทัวร์แค่บ่กี่ร้อยจั่งซี้นะอืมที่สำคัญเรื่องเงินเรื่องใหญ่ว่าซั่นเถาะบัดทีนี้มาอเมริกาครั้งแรกของข้อยที่ขึ้นเครื่องบินเออมามาได้มาได้จั่งใดคือว่าไอ้ผัวอืมนี่ล่ะพ้อกันในเว็บไซต์หาคู่จ้ะอืมคุยกันในเว็บไซต์หาคู่พอเพิ่นก็ไปเจออยู่เมืองไทยไปเจออยู่เมืองไทยแล้วก็เพิ่นกลับมาเพิ่นก็ยื่นวีซ่าให้มาเลยจ้ะอืมเป็นวีซ่าคู่หมั้นเนาะอืมมาแล้วก็ยังบ่ได้เฮ็ดงานเลยเด้พี่น้องอืมยังบ่ได้เฮ็ดงานเลยต้องรอรอโดนเติบอยู่จ้ะอืมอยู่ในช่วงช่วงนั้นก็ปีที่แล้วแม่นปีที่แล้วบ่อืมปีที่แล้วปีที่แล้วก็อยู่ในช่วงเกาะผัวกินพี่น้องอืมข้อยเพิ่งได้ทำงานกลางปีที่แล้วจนมาถึงตอนนี้ทำงานเกือบปีแล้วอยู่ในช่วงผู้ใดมาใหม่ๆกันจ้ะพี่น้องยังบ่ได้ทำงานต้องแบบว่าอยู่ในช่วงต้องให้ผัวหาเลี้ยงก่อนว่าซั่นเถาะมาใหม่ๆเนาะเราต้องรอ work permit เราบ่ได้ได้ได้ง่ายๆพี่น้องก็รอเวลามันต้องใช้เวลาทุกอย่างมันต้องเขาทำเป็นระบบเป็นกระบวนการเนาะกว่าสิได้เอกสารมาสิไปลักทำงานก็บ่ได้พี่น้องเพราะว่าแถวนี้มันบ่มีร้านอาหารไทยอืมถ้ามีร้านอาหารไทยพอสิไปแอบทำไปลักทำได้อยู่หลายเด้อจ้ะคนที่แอบทำเนาะก็บ่บ่ว่ากันว่าซั่นเถาะอืมชีวิตไผชีวิตมันที่ว่ามาวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็มาแอบทำก็เยอะเหมือนกันเนาะค่ะอันจะมาแนะนำว่าผู้ใดอยากมาเนาะจ้ะผู้ใดอยากมามันก็สิมีอิหยังที่เขามีอันให้สมัครลอตลอตเตอร์ลอตโต้ <laughs> ลอตลอตโต้บ่เอ่อวีซ่าเออ green card น่ะข้อยเว้าถูกบ่เพราะว่าข้อยก็บ่ได้บ่ได้ศึกษาเรื่องนี้ลอตโต้วีซ่าน่ะพี่น้องอืมมันก็สิมีสมัครสมัครเบิ่งลองสมัครเบิ่งเด้อพี่น้องคนไทยได้หลายเด้อืมคนไทยได้หลายได้ได้ได้สิทธิ์หลายได้เข้ามาได้ green card เลยพี่น้องได้ทำงานเลยอืมได้ทำงานเลยได้ green card สิบปีต่างหากอืมลอตลอตโต้ green card น่ะพี่น้องอืมก็บ่รู้ว่าเขาจะเปิดรับรับสมัครยามใดก็ไป search หาใน Google เบิ่งพี่น้องอืมนั่นแนะนำในช่องทางหนึ่งเนาะ แล้วก็ช่องทางที่สองคือว่าเจ้าต้องหาแฟนฝรั่งอืมหาผัวฝรั่งให้เขายื่นวีซ่าให้เจ้าเข้ามาจั่งสิได้พี่น้องอืมนั่นล่ะช่องทางสองสองอย่างนี่จะง่ายมากแต่ว่าอันแรกอ่ะก็จะรอเวลาในจักหน่อยโดนเติบต้องอันที่สองหาผัวฝรั่งง่ายอืมง่ายที่สุดแล้วแนะนำในหาผัวฝรั่งง่ายที่สุดมาวีซ่ามาวีซ่าท่องเที่ยวก็ยากพี่น้องอืมวีซ่าบ่ได้ผ่านง่ายๆถือว่าวีซ่าอเมริกานี่ยากหินสุดๆเลยขึ้นอยู่กับดวงเนาะผู้ใดผู้ใดได้ก็ว่าง่ายนะพี่น้องอืมแต่ว่าส่วนมากอืมเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยล่ะจะผ่านยากมากอะพี่น้องอืมแนะนำเลยว่าให้หาแฟนหาผัวฝรั่งดีกว่ามาง่ายกว่ากันนะจ๊ะคลิปนี้ก็เอาซ้ำเนี่ยคลิปยาวแล้วสิบนาทีกว่าก็จะว่าให้มันเลยสิบนาทีมันโหลดยากเนาะค่ะเขามาฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะมาพ้อกันคลิปหน้าค่ะไปแบบไวๆเนาะอืม